ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกท่านครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับสำหรับใน อี พี นี้หรือว่าในคลิปนี้นั่นเองนะครับทุกคนผมก็จะพามาสุ่มนะครับตามล่า Big Time and Epic นะครับแพ็ค Manchester United นะครับหรือว่า แมนยูนั่นเองนะครับทุกคนในแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบทับหนึ่งร้อยห้าสิบแบบนี้นะครับโอ้โหตอนแรกคิดว่าจะเป็นสองร้อยห้าสิบซะอีกนะฮะ นี่ฮะนำทัพมาโดยกับเบสเบสนะฮะแล้วก็จะมี พีปีเตอร์นะครับชไมเคิลแบบนี้นะครับร็อบสันนะครับทุกคนสามคนนะมี skill พิเศษสองคนนะครับคนละสอง skill นั่นเองนะครับทุกคน เพราะว่าจะพามาสุ่มนะครับทุกคนนี่ฮะห้าร้อยทองแรกนะครับหนึ่งเซตนะจะได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะจะได้นักเตะ คูณสิบเลยนะครับทุกคนใช้ไปห้าร้อยทองนะครับปกติครับจะเก้าร้อยทองนะโอ้โหถือว่าพี่โค ลดแลกแจกแถมจริงๆนะครับทุกคนโอ้โหนี่นะทีเด็ดเอามากๆนะทุกคนนะ เหมือนเดิมนะครับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์เนี่ยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับมาใครที่กดไลค์นะครับขอให้ห้าร้อยทองแรกนะครับออกเลยนะครับทุกคนนะได้ข่าวว่า ออกง่ายกันจริงๆนะครับนะ สำหรับทองนะครับทุกคนก็ถือว่าแจกค่อนข้างเยอะนะผมจะให้ดูก่อนนะฮะ ใครที่เป็นสายงบน้อยนะฮะ สำหรับในโหมดนะครับทัวร์นาเมนต์นะครับนี่ครับทัวร์นาเมนต์ก็เก็บไปอีกห้าสิบทองนะครับทัวร์นาเมนต์นะเป็นรูปแมนยูแบบนี้นะครับเก็บห้าสิบทองนะ ผมก็ไปเก็บมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะ ทัวร์อีเวนต์แรกนะครับเราชนะไป Golden Goal อยู่แล้วนะครับทุกคนอ่ะชนะ เอ ไอ ไปแบบนี้นะครับโหมดที่สองนะครับเราก็ชนะนะฮะ Golden Goal เหมือนกันนะครับถ้าเรายิงเข้าก็ถือว่าชนะไปเลยนะครับก็รับไปเลยนะครับห้าสิบทองนะครับสำหรับในโหมดทัวร์นาเมนต์ ของ Manchester United แบบนี้นะฮะแล้วก็ เป็นอีเวนต์นะครับอีเวนต์ พี วี พี นะฮะนี่ครับอีเวนต์ พี วี พี นะครับ ก็รับไปเลยครับห้าสิบทองครับเป็นรูป Manchester United แบบนี้นะครับเพียงเราชนะนัดแรกนะครับ ก็รับไปเลยห้าสิบทองนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยทองแล้วนะครับโอ้โหถือว่าทีเด็ดนะฮะ เราก็จะมี mission ด้วยนะครับ ถือว่าทีเด็ดนะผมว่า mission ครับคลิกเข้ามาดู ที่อยู่ในกิจกรรมนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดนั่นเองนะครับแคมเปญนะครับทุกคนนี่ฮะโหนี่ฮะ ล็อกอินเข้ามานะครับ หนึ่งวันแรกนะครับก็รับไปเลยสิบทองนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบแล้วนะครับอ่าหนึ่งร้อยสิบแบบนี้เฉพาะ ของสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็นี่เลยครับอันแรกนะครับนี่ฮะผมก็ทำไปถึงนะครับปลดล็อกจนถึงยี่สิบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับก็จะมี ทองนะครับก็จะมีแค่ด่านสุดท้ายเลยครับด่านที่ยี่สิบนั่นเองนะครับเราชนะก็จะปลดล็อกไปสองนะครับถ้าแพ้หรือว่าเสมอนะครับปลดล็อกแค่หนึ่งนะฮะนี่ฮะ ก็ถือว่ามีโอกาส หนึ่งพัน นะครับถือว่าโอกาสน้อยมากๆนะครับหนึ่งทับหนึ่งเท่านั้นนะสำหรับ หนึ่งพัน นะฮะแล้วก็สามร้อย สองทับสองนะฮะส่วนหนึ่งร้อยนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับยี่สิบสามทับยี่สิบสามนะครับผมก็ ผ่านนะครับก็ได้หนึ่งร้อยไปนั่นเองนะครับโอ้โหก็ถือว่าดวงไม่ค่อยดีนะเห็นในกลุ่มนะครับเขาบอกว่าได้ หนึ่งพัน ทองเอาไปสุ่ม epic นะฮะออกเลยนะฮะนี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดนะครับผมอือหือ แบบนี้นะก็ถือว่าการันตีนะครับในสัปดาห์แรกนะโอในวันแรกนะ ในวันแรกนี้ก็จะรับไปเลยนะครับหนึ่งร้อยทองนะครับการันตีแน่นอนนะครับก็จะเป็นสองร้อยสิบทองนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นั่นเองนะครับ มาเรามาสุ่มแพ็กกันเลยครับ หกร้อยทองเราก็มีหัวใจนะครับสำหรับสายงบน้อยแบบนี้นะฮะไม่แน่นะ นี่ครับ ก็จะเป็นแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบทับหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ ก็จะมี นี่ครับมีเบสนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับส่วนสูงอายุยี่สิบสองปีนะครับ offensive winger นะฮะสไตล์ปีกนะฮะถือว่าค่าพลังสูงสุดไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าเลยนะครับนี่มา ถือว่าถนัดสองเท้าเลยครับ very high เลยนะ นี่ครับ skill ครบเครื่องนะครับ double touch ฟิตแฟบหมัก sail turn แบบนี้ show control momentum dribbling นะฮะ long range curler นะครับ long range shooting outside curler นะครับโอ้โหถือว่าเฟี้ยวมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับไม่มี skill พิเศษนะสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามอายุสามสิบห้าปีนะครับเป็นผู้รักษาประตูเกมรับนะ มีทั้งหมดสี่ skill ด้วยกันนะครับไม่มี skill พิเศษนะครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับร็อบสันนะฮะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอายุสามสิบปีเท่านั้นนะครับมาในสไตล์ box to box นะครับเล่นได้ทั้งหมดนะครับ โอ้โหห้าตำแหน่งด้วยกันที่ค่าพลังไม่ลดนะครับในแดนกลางนะฮะถือว่าเก็บเรียบเลยนะเออจะเป็นวิงแบ็กก็จริงนะครับ แอล เอ็ม เอฟ นะครับหรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ แบบนี้นะครับ ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ กองกลางตัวรุกแบบนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับสายพลังงานนะครับ box to box แบบนี้นะครับ ถนัดสองเท้าอีกซะด้วยนะฮะ very high เลยนะ เออนี่ฮะ skill นี่ครับมี long range curler นะครับแล้วก็ bit curler อีกซะด้วยนะครับอ่า rising shot นะครับ long range shooting first time shot แบบนี้ two passing นะครับ visionary pass นะฮะ fighting spirit มีนะครับควรเพิ่ม double touch แน่นอนนะครับ Marcel turn แบบนี้ผมว่าควรเพิ่มมากๆ show control เข้าไปอีกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะแจ่มนะ สำหรับล็อบสั้นนะครับมี คอปมีไบนูด้วยนะครับไบนูนะ ก็เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับ box to box เหมือนกัน รูปร่างค่อนข้างสูสีกันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับมี double touch ด้วยนะสำหรับไมนูนะฮะ มีเด็กเก่าโอ้โหเด็กเก่าแมนยูนะครับ นี่ครับกานาโชฮะเซลซีนะฮะ แล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับเด็กเก่าอีกแล้วฮะ นี่ครับ box to box อีกนะครับสำหรับ แม็กโทมิเน่นะครับมีใครอีกไหมนี่ครับโมโหเพิ่งยิงแมนยูใบมานะครับ ใน เอฟ เอ ครับซัดไปสองลูกนะครับมหาเทพเอลเบกนะครับ โอ้โหโกโปเชอร์นะฮะ เเด็กเก่าแมนยูนะครับมีใครอีก อืมแล้วก็นี่ครับ ก็ถือว่าตึงนะแต่ละคนนะครับมา ได้เวลาสุ่มกันหน่อยครับทุกคน จะสุ่มได้แค่ ห้าร้อยทองเท่านั้นนะครับขอเปิดหัวไปก่อนนะครับหนึ่งร้อยทองนะครับเพราะว่าเราสามารถ ไปสุ่มได้นะสุ่มได้อีกนะครับ นะ ตัวแรกเปิดหัวไปครับ เปิดหัวไปแบบนี้นะครับผมขอเปิดหัวไปก่อนอีกสักหนึ่ง นะครับพอดีได้มานะครับเนี่ยไปทำอีเวนต์มาแล้วครับสำหรับสายเขียว Player of the Week ครับเป็นใครโอ้โหคูโบะแน่นอนครับ ทรงผมแบบนี้นะครับมาบ่อยจริงๆนะครับจนจำได้ซะแล้ว ไม่เป็นไรครับขายเอา booster ก็ได้นะครับมา ขอกดสักหน่อยครับเห็นในกลุ่มออกดีซะเหลือเกินนะครับห้าร้อยทองครั้งแรกนะฮะบางคนออกเลยนะฮะสองตัวก็มี เขาบอกว่าออกง่ายนะสำหรับพี่โค ผมจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะครับขอเป็น สามสามสามก็แล้วกันนะครับนะ สามสามสามแล้วก็กดไปเลยนะครับห้าร้อยทองของเรานะครับ มีแค่ห้าร้อยทองเดียวเท่านั้นครับ <laughs> มา แล้วก็รอบสั้นครับหนึ่ง ไปแล้วสองครับ ครั้งที่สามครับกระตุกกระตุกแบบนี้มีโอกาสไหมพี่โค มาไม่แน่นะครับ หนึ่งใบ reset ไปก่อนหนึ่ง สองครับ สาม แล้วก็หนึ่ง โอ้โห สองครับ สามแล้วก็ สี่วิครับสามวิครับหนึ่งสอง สามครับมาจังหวะนี้แหละขอสักตัวหนึ่งก็ได้พี่โค โอ้โหครับ น่าจะเป็นไฮไลท์นะครับการันตีโอ้โห พี่โคไม่แจกเลยครับได้เป็นกานาโชนะครับเนี่ยนี่ครับ โอ้โหพี่โคครับไม่ให้เลยครับ อุตส่าห์ห้าร้อยทองนะครับ ยืนนิ่งเลยนะกานาโช นี่ครับ ได้ไฮไลท์มาหนึ่งตัวนะครับ โอ้โหเหลืออยู่ในตู้นะครับ ร้อยสามสิบเก้าไหมทุกคน เออนี่ครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมมาสุ่มต่อกันแล้วกันนะ เพื่อว่า จะได้เล่น epic ตัวใหม่ซะหน่อยนะครับ แต่ว่ารอบสั้นนะครับปีเตอร์ชไมเคิลก็ไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมมีฟานเดอร์ซาร์แล้วนะครับอ่ะไม่แน่นะครับ แต่ว่าใครที่อยากให้นะครับ เปิดแพ็คให้นะครับ ก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ ก็จะลงคลิปให้ด้วยนะครับทุกคนนะ ใครที่เปิดได้นะครับสำหรับ ห้าร้อย ทองแล้วนะครับ ก็สามารถมาเม้นมาแชร์กันได้เลยนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อย คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ